สวัสดีครับทุกคน และนี่ก็คือ Age of War 2 นั่นเองนะครับ มีน้องบอกว่ามีภาค2เลยนะพี่ ถ้ามีภาค 2 เราก็หามาเล่นกันนะครับ ก็เป็นผลงานของ Max Studio เอ๊ะ ใช่เปล่า ใช่ เออ Max Studio นะครับ ก็เป็นค่ายเกมเดียวกับที่ทำ Stick War Legacy นั่นเอง โอเค ไปลุยกันดูว่าเป็นยังไง มีแบบคลาสสิกกับ General นะครับ อ๋อ ต้องซื้อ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  เออ150 บาท เอาไว้ก่อนยังไม่ต้องรีบคลาสสิกก่อน Easy Normal Hard Insane Normal ก่อนแล้วกันนะครับ เล่นธรรมดาให้มันผ่านก่อนเถอะ สอนกันเล่นนิดนึงนะครับ Build Terrain พี่แอมอยากได้ป้อมอ่ะ ขอป้อมแรงๆเลย โอ้โห Rock Slinger ครับ ยังแรงไม่พอครับ งั้นก็สร้าง unit ธรรมดาไปลุยกับเขาก่อนแล้วกันนะ เออ ยัดหน้าเข้าไป โอเค โอ้ยข้างหลังก็โจมตีไอ้ข้างหน้าก็โจมตีไปครับ หน่วยขี่ไดโนเสาร์หอก พี่อามว่าเราสร้างป้อมเลยดีกว่า ป้อมไข่นี่แหละ ไข่นกยิงนี่แหละ นกกระทา เอามันยิงไหมน่ะเออนั่นไงยิงละ โอ้โห ไม่ได้มีความแรงอะไรเลย แต่มันก็ทำเงินอยู่นะน่าอะไรเนี่ยกระบงอุกกาบาตจากไหนมาอีก เขาปล่อยอุกกาบาตใส่เราหรือเราใส่ปล่อยใส่เขา อ๋อ เราก็เลือกปล่อยได้เหมือนกัน โอ้โห มันอัปเกรดอะไรได้เยอะมากเลยเนี่ย พี่อาร์มอัปเกรดป้อมก่อนละอย่างแรกเลย ป้อมไข่นกพี่อาร์มขายทิ้งได้ไหมเนี่ย ขายได้750ครับ ขายเลยครับ แล้วเอาป้อม Rock Slinger มา เฮ้ยพี่เข้ามาครับ เจ้าไดโนเสาร์ไอหน่วยขี่ไดโนเสาร์เอออยากทำอะไรก็ทำไป เรานี่ลงทุนน้อยได้มากครับ เราใช้ป้อมปืนในการยิงนั่นเอง นายอยากจะบุกเข้ามาใช่ไหมเพื่อน เชิญบุกมาเลย เฮ้ยมันมีเวโรซีแรปเตอร์ไม่ใช่ไทรเซราทอปมาอีกต่างหาก เราเอาออกมาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วยประเด็น มันต้องมีวิธีเอาออกมาดิ นี่ไง Dino Hut 400 ปลดล็อกไทรเซราทอปมาก่อน โอ้โห มันวุ่นวายอะไรกันขนาดนี้เนี่ย บ้านเราจะแตกแล้ว แต่มันก็ยังดีนะ มันเป็นการสู้1ต่อ1นะครับ ป้อมแมมมอสไป เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนแบบลงทุนน้อยแต่จะได้ผลมากนะครับ โอ้เขาเปลี่ยนยุคแล้วครับ ไวเหลือเกิน ป้อมครับ terrain damage ขอเน้นๆ ยิงไกลยิงแรงขึ้นอีก ทำไมพี่เขาเปลี่ยนยุคไวกันจังครับ เราจะเป็นมนุษย์ถ้ำมนุษย์คนป่าอูลูลูอยู่เลย อูลูลู อูลูลู เดี๋ยวก่อน กระท่อมกระท่อมกระท่อม Dino Hut มาครับผม กว่าจะฆ่าเขาได้แต่ละตัวนี่มันยากเย็นแสนเข็ญ ระบบเศรษฐกิจ income เพิ่มขึ้นมา 10%สายฟ้าจากใส เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เรามีอุกกาบาตลืม เราก็ลืมใช้ไปนะครับ โอ้เงินบึ้มบั้มมาก มีอีกไหม มีอะไรให้อัพอีกไหม Dino Hut มาแล้วเราสามารถสร้างเป็นไทรเซราทอปได้ โอเคแต่เราอยากได้ป้อมปืนก่อนนะครับ ขอโหดๆเราจะตั้งรับหน้าบ้านกันอย่างนี้แหละ กว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เปลี่ยนยุคเนี่ย ไปเลยไทรเซราทอปลูกพ่อโอ้มี cooldown เวลาสร้างอีกทำไมไม่สร้างออกมาเราค่อย cooldown เออแต่เงินเราก็โอเคอยู่นะ โอเคยังไงครับเนี่ย ดูป้อมเขาเลยเขายังไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ เราล่อให้เขามาเข้ามาอยู่ในเขตแดนของเรา เดี๋ยวเราจะอัพบ้างละ เปลี่ยนยุคทีนี้เราก็สามารถที่จะออกมาเป็นโรมันได้เหมือนเขาแล้ว สปาร์ตาครับยุคสปาร์ตา Sell 375 อยากได้ป้อมใหม่อะช่วงนี้ก็อยู่กันแบบนี้ไปก่อนครับ เราสามารถที่จะสร้าง armory ได้ โอเค unlock Spearton ใช่ไหม ไม่ใช่ Spearton Spearton จากไหน hoplite สปาร์ตาครับ เอา Spearton มาจากไหนอีก มั่วซั่วไปหมด เขาเป็นนักดงนักดาบนักหอกอะไรมา เราอยู่กันตรงนี้แหละ อยากได้เงินครับ เงินอยากจะเพิ่มอีก หรือไม่ก็เป็นระยะยิงก็ได้ มีแม่ทัพด้วยใช่ไหมนะ เดี๋ยวลองสร้าง 400 ดูนะครับ มันจะเป็นยังไง armor สปาร์ตันนะครับ อ๋อ พวกนั้นคือ armor สปาร์ตันเหรอ จะวิ่งไวนั่นเองเนาะ เฮ้ย พี่อาร์มจะได้นี่ละ อัพป้อมครับ จะได้อัพป้อมอีกแล้ว แต่ก่อนอัพป้อมนี่เอาเงินก่อนไหม 2,000 มาก่อนครับ เราเน้นไปทางการเงินก่อนครับ เอาเขาไปอียิปต์แล้วครับ พี่ก็จะไปไวอะไรกันขนาดนั้น เดี๋ยวพี่อาร์มขายป้อมนี้ทิ้งแล้วดูซิว่า อ๋อ สามารถใส่เป็นการ์ดได้เหรอ การ์ดสปาร์ตาอย่างเงี้ยเหรอทำไม armor สปาร์ตันเราเก่งจังครับ อียิปต์สู้ไม่ได้เลยครับ โอเค เราก็เอามาเป็นสปาร์ตันพุ่งหอกนะครับ เอาแล้วเราไม่มีตังสร้าง unit นี้ยังไงเนี่ย เอามาก่อน ใครก็ได้ออกมาก่อน เขามีใครมาด้วยแม่มดครับ นักเวทเหรอครับ ปล่อยเวทใส่เราอีกต่างหาก อานูบิส อานูบิสก็มาฮะอานูบิส vs สปาร์ตัน armor เรา โอ้โห เราสู้ไม่ได้เลยครับ งั้นก็รอให้เขามาโดนป้อมแล้วกันนะครับ เราก็ออกมาเป็นหอกสปาร์ตันก่อนแล้วกัน โอเค รอมันอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าพี่อาร์มขายนี่ทิ้ง ขายได้1,500เนาะ พี่อาร์มอยากได้เป็นสปาร์ตันน่ะ ขายได้1,500แล้วออกมาเป็นสปาร์ตัน โอเค มันจะได้แรงขึ้น โอ้โหอนูบิสโหดครับ โอ้โห ปล่อยเวทใส่เราอีกต่างหาก โอ้โห เขาอะไรเนี่ย อภินิหารเขาเยอะเหลือเกินครับ ปล่อยฟงปล่อยไฟอะไรลงมาอีก สปาร์ตัน สู้ๆ อัปเกรด เปลี่ยนยุค นายจะออกไปสู้ข้างนอกทำไมล่ะเพื่อน เราสู้ข้างในดีกว่าครับ พี่อาร์มจะใช้อนูบิสเนี่ยแหละ อนูบิส warrior ปึ๊บ สร้าง ออกมา แล้วก็อัพความแรงป้อม ให้มันเข้าระยะป้อมเรายิงอ่ะ จะได้แบบโอเค นี่เร่งความเร็วกันเลยนะ ไม่ต้องสร้างอะไรมามากมายนะครับ ได้เงินมาพอสมควร พี่อาร์มจะเอาความแรงก่อนนะ ยังไม่ต้องอะไรมาก เอาความแรงป้อมให้มันได้ระดับก่อน เดี๋ยวจะดีเอง เราจะเอาความแรงป้อมขั้นสุด คราวนี้แหละเราก็ตั้งรับหน้าบ้านได้แบบสบายใจ ทีนี้ก็เอาความยาวระยะยิงป้อมให้ไกลสุดนะครับ โอ้เข้าไปอีกยุคนึงแล้วครับ พี่เขาไปกันไวเหลือเกินนะพวกนี้นะ ระยะป้อมเอาให้หนักขึ้น หนักขึ้นและหนักข้อ เขาทำอะไรเรา เขายิงธนูใส่เรา แต่นายไม่สามารถยิงทะลุป้อมเราได้หรอก เพราะป้อมเราโหด อุ้ย ว่าบาป มันยิงทะลุเลยเหรอนะ ยิงทะลุไปถึงป้อมหลังเราเลย เอาเป็นป้อมนกอียิปต์ เพิ่งจะมาเป็นป้อมอียิปต์ครับ ของเขาเป็นเทพนิยายกันละ เรายังเป็นอนูบิส warrior อยู่เลย ป้อมเราเต็มยังครับ ต้องการเงิน 3,500 แต่เราไม่รีบครับ เราค่อยๆเล่นไปโอ้โหมีอะไรอภินิหารธนูเพลิงออกมา มีธนูยิงใส่เราด้วยเราก็อัพบ้างสิป้อมเขานี่ยังใสสะอาดยังไม่โดนอะไรเลยนะเรานี่ยับยับครับ กริฟฟอนเราก็โอเคอยู่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตรงที่ว่าป้อมเรามันยิงไม่ถึงเนี่ยแหละ ปล่อยให้ป้อมยิงดีกว่านะครับเงินก็ไม่ค่อยเสียอะไรก็ไม่ค่อยเสียนะครับ เงินก็ถือว่าโอเคอยู่อะป้อมยิงอะสบายใจ ยังไงก็สบายใจสบายกาย ล้างบางมันสักหนึ่งรอบ โอเคตายกันให้หมด กิฟฟินกิฟฟอนอะไรก็ตายไปด้วยต่อป้อมอีกหนึ่งระดับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเราจะยังไง ไปนักธนูจงไปยิง มันก็ไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรหรอกนะเอ้าเขามาเป็นปืนแล้วครับ ครบก็ไปกันไวเหลือเกินมานี่มายิงเราใกล้ๆมันยิงไม่ทะลุมันยิงไม่ทะลุตัว unit เรา เราก็เอาไอ้ธนูเรานี่แหละบล็อก damage มันก็จะอยู่กันหน้าบ้านเราตรงนี้แหละนะครับ Metal Catapult จัดไปครับปล่อยเขาเข้ามาเราไม่ต้องไปมีปืนใหญ่ด้วยเว้ยแล้วเราจะสู้ยังไงครับ catapult เรายิงถึงไหม ป้อมเรายิงถึงไหมถึงโอ้โหแต่ก็เจ็บอยู่ดีแล้วเราสามารถอัพเลือดป้อมเราได้ไหมเนี่ยก็ไม่ได้นะครับก็เป็น armor unit ส่ง armor unit ไป tank ไปกิฟฟอนของเรานะครับกิฟฟอนในตัว tank เอาลบป้อมนี้ทิ้งแล้วเอาเป็น Metal Catapult ออกมา คราวนี้แหละขอบอกเลยว่ายับยับเราก็ขยับไปยุคนึงมั้งซีทหารม้าเราก็มีเหมือนกัน เขามาอีกยุคนึงแล้วเหรอ หนีเราไปอีกยุคนึงแล้วครับแต่ว่าเราก็พอจะกันบ้านได้อยู่นะด้วยความที่ unit มันเก่งกว่าเราอะ มันก็ทำให้เราแบบ สามารถที่จะฟาร์มเงินได้มากขึ้นนะ เนี่ยเราเรียก unit มาทีละร้อยทีละร้อยร้อยบาทแต่เขาต้องแบบเสียเงินหลายบาทมากในการเรียก unit มาสู้กับเราโอ้โหมีปล่อยระเบิดด้วยครับ จริงๆตอนนี้พี่อาร์ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้าง unit ออกไปสู้แล้วใช่ไหมสู้หน่อยเถอะ รถถังเข้ามาครับโอ้โหปืนจากยุคเก่าของเราก็ยังคงทำงานได้ดีคน tank รถถังเอาเด tank ได้แล้วกัน มันก็พอสู้ได้อยู่นะ ตอนนี้พี่อาร์มก็เล่นเร็วๆอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องเล่นช้าครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นช้าอะไรเว้นแต่ตอนซื้อของนี่แหละป้อมอีกหนึ่งระดับใช้เงิน 7,000 ก่อนจะป้อมอีกหนึ่งระดับเนี่ยเดี๋ยวก่อนเราควรเปลี่ยนยุคก่อนครับก่อนจะป้อมหนึ่งระดับเนี่ยเขายิงเรายับเลยครับเปลี่ยนยุคกี่โมงเปลี่ยนยุคมันตอนนี้แหละ double rocket launcher ขาย double rocket ขายและ double rocket อัพลงรถถังเราไม่ต้องอะไรมากเรา rocket launcher ยิงอย่างเดียวเราแค่เอาคนออกมาเพื่อ block damage กระสุนรถถังเฉยๆครับเอาเขาไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับเขาไปยุคเอเลี่ยนแล้วครับพี่ก็ไปไวกันเหลือเกินไงปล่อยเขาเข้ามาปล่อยเขาเข้ามาเอเลี่ยนมันฟันดาบใส่เรานะครับเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเจ็บอะไรเท่าไหร่ ปล่อยเอเลี่ยนมัน stack stack อยู่อย่างนั้น มันยิงระยะประชิดเราต้องกลัวอะไรไหมก็ไม่ต้องใช่ไหมโอ้โหมนุษย์ขาเหล็ก cyberpunk พังพลาดครับมาจากไหนอีก แต่ฝั่งเขาก็ไม่ได้อะไรกับเราเท่าไหร่นะเขาไม่ได้เก่งอะไรนะครับโอ้โหมี Star-Lord มาด้วยครับ โอเคก็ตายกันไปก่อน rocket launcher เราโหดไงของเรานี่มันยุคไหนเนี่ยยุคสงครามโลกของเขายุคเอเลี่ยน cyberpunk กันไปแล้วอะ ยุคต่างดาว โอเคเพิ่มอีกหนึ่งป้อม เยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะเอา double rocket launcher ครับ พวกนี้ไม่เท่าไหร่หรอกโดนป้อมเรายิงตายหมด นั่นแหละ double rocket launcher เมื่อไหร่เราจะเปลี่ยนยุคครับผมจะได้เปลี่ยนยุคกี่โมง เปลี่ยนยุคกี่โมงเปลี่ยนแล้วนี่ไงทีนี้เราต้องทำอะไรเปลี่ยนป้อมให้หมด Heavy Laser เปลี่ยนเป็น Heavy Laser โอเคโอ้ยหุ่นยักษ์ครับมีหุ่นยักษ์ครับ 5,000 ครับ Power Coin ครับ Unlock หุ่นยักษ์เงิน 10,000 หลังจากนี้คงไม่น่าจะมีเปลี่ยนยุคแล้วมั้งโอ้โหเขายิงกันรัวมากเราต้องเอาเป็นป้อมปืนออกมาให้ได้ครับไม่ใช่ป้อมปืน นี่ Unlock Unit ออกมาให้ได้ 5,000 เนี่ยต้องเอาออกมาให้ได้เลย เฮ้ยพี่เขายิงทะลุเหรอใครยิงทะลุครับ ไม่น่ามีนะอ่ะ 5,000 ออกมาครับ มาแล้วครับทีนี้พวกนายเตรียมตัวเดสมอลเล่กันได้ ปาดทั้งทัพ เป็นครั้งแรกที่เราเกือบจะได้ตีป้อมเขา โอ้โหป้อมเขาก็โหดนะมี4ป้อมนะครับเรามีโหดกว่านี้ไหมจะโหดกี่โมงมีมันสุดแค่นี้ละโหดไม่ได้กว่านี้ละ ทีนี้เราก็รอ unit ตัว tank ของเราเนี่ยแหละ ก็อดบลาดนะครับพระเจ้าพิโรธสร้างออกมานี่คือสุดยอด unit ของเรา ไม่มีอะไรสู้ตัวนี้ได้อีกต่อไปแล้ว อัพเลยครับอัพด่วนๆครับไล่อัพเลยครับอัพอะไรได้อัพครับจะอัพกี่โมงสาดแสงแรงกล้า เป็นไงล่ะ ถึงกระเดี้ยง บึ้มหายบึ้มหาย อัพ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 อะไรได้อัพครับตอนนี้ครับโอเค เพราะทั้งฝั่งเรานี่ก็ฆ่าเขารัวๆเหมือนกันบ้านบึ้มกันไปยังไม่บึ้มอีก มีหุ่นแบบนี้สัก2ตัวนี้ก็สบายเลยนะเนี่ย โอเคอ่ะไม่เป็นไรครับรอมัน stack unit เยอะๆแล้วเราสาดแสงใส่ครั้งเดียวสาดแสงไปอีกหนึ่งรอบ ล้นไปเลยครับผมหุ่นยักษ์ครับบึ้มหายสาดแสงแรงกล้า มันยิงได้มันมากเลยเนี่ย เจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยส่ง unit อะไรไปเสริมดีสั่งทำได้หมดอะส่งได้หมดอะนาทีเนี้ยอยากส่งอะไรส่ง เพราะว่าหุ่นเราโหดจริง ยิงบึ้มบ้านบึ้มกันเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวก่อนชนะในระดับ normal โอเคอยู่ไม่เลวเอวังมันก็เป็นไปด้วยประการราชนี ถ้าพี่อาร์มเล่นกันในโหมด hard มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแล้วของเรานี่คือ Age of War 2 นั่นเอง ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะใช้ได้ก็เป็นเกมที่คล้ายๆ Age of War 1 นะครับแต่ว่าการอัพการอะไรเนี่ยมันก็จะวุ่นวายกว่าเดิมนะครับโอเคครับผมประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Age of War 2 ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม